เป็นสิวบ่อยๆ ไม่หายสักทีนะครับ ให้นึกถึง 3 สิ่งนี้นะครับ ถ้าใครอยู่เมืองไทยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยจะอากาศร้อนนะครับ แล้วช่วงหลังๆเนี่ยเรามีโควิด เราก็เลยใส่หน้ากากบ่อยๆ อันแรกคือสังเกตก่อนว่าสิวที่เป็นเนี่ยเป็นเฉพาะบริเวณหน้าติ่งหู รอบปากจนกระทั่งถึงหน้าติ่งหูอีกข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นเนี่ยให้คิดก่อนเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเราเป็นสิวจากการที่มีสารเคมีบางอย่างที่อยู่ในแมสนะครับ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่สารเคมีอาจจะเป็นจากความร้อน เพราะว่าเราใส่ตลอดเวลาเนี่ยมันเลยมีอาการเหมือนเราอบผิวไว้นะครับทำให้ ผิวเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วเกิดสิวได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้ควรเปลี่ยนแมสนะครับ วันละ 2 ครั้ง หรือถ้าใครอยากจะประหยัดก็เอากระดาษทิชชู่ซับไว้ข้างในนะครับ1ชั้นแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะกระดาษทิชชู่ก็ได้ สิ่งที่2นะครับที่ต้องสังเกตดูเลยก็คือ บางทีจะเป็นเรื่องจากอาหาร อาหารเนี่ยจะเจอบ่อยเลยคือบางคนทานฟรุกโตสไซรัปที่อยู่ในเครื่องดื่มผสมน้ำตาลพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยในปัจจุบันเราไม่ได้ใช้น้ำตาลแล้วนะครับ แล้วเราไม่ใช้ไซรัปของแท้เพราะราคามันสูง เราก็ใช้เป็น High Fructose Corn Syrup ซึ่งพวกนี้อาจจะกระตุ้นให้เกิดสิวได้นะครับ หรือบางคนอาจจะชอบทานช็อกโกแลต ชอบทานนมหรือผลิตภัณฑ์อย่างนมพวกชีสก็อาจจะทำให้เกิดสิวได้ ให้ลองสังเกตดูแล้วลดปริมาณครับ อีกอันนึงที่คนไข้มักจะมาปรึกษาผมบ่อยๆ เลยก็คือคนที่แต่งหน้านะครับ ถ้าใครแต่งหน้าเป็นประจำเนี่ยแล้วสังเกตนะว่าช่วงไหนแต่งหน้าแล้วสิวขึ้น แล้วพอหยุดแต่งหน้าแล้วสิวหายไปเนี่ยให้คิดก่อนเลยว่าอาจจะเป็นจาก โมเลกุลของแป้งบางตัวเนี่ยมันมีขนาดพอดีกับรูบนผิวหน้านะครับมันเลยทำให้เกิดการอุดตันดังนั้น ใครก็ตามที่แต่งหน้านะครับ ให้คลีนหน้าให้แบบเอี่ยมๆเลยนะครับ วิธีการให้สังเกตแบบนี้ครับ เวลาเราล้างเครื่องสำอางนะครับด้วย Makeup Remover เนี่ยมันจะต้องล้างจนกระทั่งสำลีเนี่ยเป็นสีขาวเลย แล้ว test อีกรอบหนึ่งคือล้างเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าเนี่ยแล้วก็ตามด้วยเช็ดโทนเนอร์อีกหนึ่งรอบ ถ้าโทนเนอร์ confirm แล้วว่ามันเอี่ยมจริงๆนะครับ แสดงว่า work นะครับ ส่วนสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาว่าเช็ดเครื่องสำอางมากๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องแสบผิว มีปัญหาเรื่องเช็ดปุ๊บแสบผิว ผิวอักเสบง่ายนะครับ ผมแนะนำเป็น cleansing milk ก็ได้ที่คลินิกผมจะให้คนไข้ที่เป็นคนผิว แห้งนะครับ ใช้ตัวล้างเครื่องสำอางเนี่ยสองตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือตัวที่ใช้อยู่เป็นประจำสำหรับลบเครื่องสำอางที่ติดทนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ cleansing milk จะเหมาะสำหรับการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ทำให้หน้าเกิดการอักเสบนะครับ หลังจากพอเราใช้ cleansing milk เสร็จเราก็จะใช้ infused water cleansing gel เพื่อล้างอีกหนึ่งรอบ แล้วเติมความชุ่มชื้นกลับไปเป็นรอบที่ 2 เพื่อทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งไม่เกิดการอักเสบนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมแถมให้นะครับ cleansing milk ปกติเนี่ยขวดหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ย 290 บาทนะครับ ผมแถมให้พิเศษนะครับสำหรับใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้นะครับ แคปหน้าจอไปเลยว่าหมอทีมให้พิเศษในคลิปนี้ cleansing milk 1 หลอด 290 บาทเนี่ยจะแถมเจลล้างหน้ามูลค่า 220 บาทไปด้วยนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งหรือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นผิวแห้งสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ รักทุกคนนะครับ สามารถพิมพ์คำว่า cleansing milk 1 แถม 1 นะครับ แล้วถ้าภายใน 10 นาทีแอดมินผมไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับทุกคนอ่ะแล้วเจอกันนะสำหรับใครก็ตาม ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ เราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ รักทุกคน สวัสดีครับ